โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ รู้จักคำว่า E-waste ค่ะ E-waste ก็คือขยะอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะคะ ในหลาย EP เราได้เคยพูดเกี่ยวกับเรื่องของขยะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขยะพลาสติกเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่ในความเป็นจริง นอกจากพลาสติกแล้ว ยังมีขยะอีกตัวหนึ่งที่ร้ายกาจมากกว่าพลาสติกอีกนะคะ เราเรียกสิ่งนี้ว่าขยะอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ สิ่งนั้นอยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะ ก็คือมือถือนั่นเองค่ะ เราแทบจะอยู่กับมันทั้งวันเลยก็ว่าได้ ขาดมันแทบจะไม่ได้เลยใช่ไหมคะ เขามีสถิติในปี 2561 นะคะว่า คนไทยเนี่ยใช้โทรศัพท์มือถือ 89.6% ทีเดียวนะคะ ลองคิดดูนะคะ ถ้าเราคาดการณ์ว่าประชากรไทยมีประมาณสัก 70 ล้านคน คนไทยใช้โทรศัพท์ 89.6% ก็คิดประมาณสัก 62 ล้านเครื่องนะคะ แล้วก็มีการเปิดเบอร์มือถือที่ใช้บริการอยู่ในปี 2561 เนี่ยค่ะ จำนวนถึง 91.6 ล้านเลขหมาย เรามีมือถือ 62 ล้านเครื่องจากจำนวนประชากร 70 ล้านคน แต่เรามีการเปิดใช้เบอร์ถึง 91.6 ล้านเลขหมาย นี่ยังไม่นับรวมอุปกรณ์เสริม สายชาร์จ หูฟัง power bank โดยปกติแล้วเนี่ยโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งเนี่ยก็จะใช้อยู่ประมาณสัก 2 ปี แต่บางทีเราอาจจะใช้ก่อนก็ได้นะคะ ถ้าเรามีการเปลี่ยนรุ่น มีการตกรุ่น มีการอัปเกรดกล้องและฟังก์ชัน ซึ่งมันจะมีโทรศัพท์มือถือที่ออกมาใหม่ๆตลอดทั้งปี ทำให้เราเนี่ยใช้มือถือกันมากขึ้นนะคะและมีการเปลี่ยนมือถือกันบ่อยขึ้นนั่นเองค่ะทำให้เกิดสาเหตุที่เรียกว่าโทรศัพท์มือถือเก่า มันก็เปรียบเสมือนกับขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะ อุปกรณ์โทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์เสริมต่างๆที่เราใช้งานไม่ได้หรือไม่ได้ใช้แล้ว เราก็ถือว่าเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งขยะพวกนี้เนี่ยไม่สามารถย่อยสลายได้นะคะ จัดเป็นวัตถุอันตราย เพราะมีส่วนประกอบของโลหะหนัก ตะกั่ว ปรอท แคดเมียม คลอรีน โบรมีน เหล่านี้นะคะ ถ้าไม่รับการจัดการที่เหมาะสม สารเคมีเหล่านี้อาจจะปนเปื้อนสู่น้ำและดิน แน่นอนนะคะ มันก็จะสะสมเข้าในร่างกายของเรา เป็นอันตรายกับสิ่งมีชีวิต และทำลายกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ขยะอิเล็กทรอนิกส์หรือคำว่า E-waste E ตัวแรกนี้ก็คือคำเต็มว่า Electronic Electronic Waste ก็เป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ และจัดเป็นวัตถุอันตรายนั่นเองค่ะ ในประเทศอเมริกาเนี่ยเขาประมาณการว่า จะมีโลหะหนักที่ปนเปื้อนในหลุมฝังกลบเนี่ยประมาณ 70% เลยนะคะ ปกติแล้วการจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้เนี่ยเราจะไม่ทิ้งในถังขยะทั่วไป และก็ไม่เอาไปฝังกลบด้วยนะคะ ขยะอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ก็ประกอบไปด้วยพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ โทรทัศน์ วิทยุ กล้อง อุปกรณ์ให้แสงสว่าง เครื่องมือวัดอุณหภูมิ ของเล่นที่ใช้ไฟฟ้า หรือของเล่นที่ใช้แบตเตอรี่นะคะ ซึ่งเขาก็มีการคาดการณ์นะคะว่า แนวโน้มทั่วโลกเลยนะคะ ขยะอิเล็กทรอนิกส์จะมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น โดยคาดการณ์ว่าในปี 2564 ก็คือในปีหน้านี้เองนะคะ จะมีขยะอิเล็กทรอนิกส์มากถึง 52.2 ล้านเมตริกตันต่อปี โดยในประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีสถิติในปี 2560 นะคะว่าของเสียอันตรายจากชุมชนมีปริมาณมากถึง 638,000 ตัน ในจำนวนนี้ 65% เป็นซากผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ มีจำนวนมากกว่า 414,600 ตันทีเดียวนะคะ เราลองเปรียบเทียบดูนะคะว่า ถ้าเรามีแก้วน้ำ2ใบ แก้วใบหนึ่ง มีแบตเตอรี่1ก้อนแช่อยู่ และแก้วอีกใบหนึ่งมีถุงพลาสติกแช่น้ำอยู่ แน่นอนนะคะว่าแก้วทั้งสองใบนี้เป็นอันตรายกับร่างกายเรา แต่ถ้าเราจำเป็นต้องดื่มน้ำ น้ำแก้วไหนที่อันตรายมากกว่ากันนะคะ เรามาเปรียบเทียบของสองสิ่งก็คือพลาสติก กับแบตเตอรี่ พลาสติกต้องใช้เวลาเป็นหลายร้อยปี หรือใช้แสงแดดในการย่อยสลาย มันก็จะกลายเป็นไมโครพลาสติกที่สะสมในร่างกายของเรา ส่วนแบตเตอรี่นั้นนะคะ เทียบได้กับการเทสารพิษลงน้ำทันที เราคงจะเดาได้นะคะว่าสองสิ่งนี้อะไรที่มันอันตรายมากกว่ากัน ดังนั้นการทิ้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โดยไม่แยกก่อนทิ้ง และไม่ทำการจัดการที่ถูกต้อง ก็ไม่ต่างกับการหย่อนแบตเตอรี่ นับล้านตันลงทะเลนะคะ เป็นเสมือนกับการเทสารพิษลงสู่สิ่งแวดล้อม และสิ่งนี้มันก็จะย้อนกลับมาทำร้ายเราโดยตรงค่ะ ก็เลยมีโครงการของมือถือนะคะ ที่เกี่ยวกับมือถือเครื่องเก่ากับมือถือใหม่ที่เราทำการซื้อ เป็นโครงการเก่าไปใหม่มา สิ่งนี้ก็ดีนะคะ ทำให้เราเอามือถือเครื่องเก่าของเราไปรีไซเคิลได้เครื่องใหม่มา แล้วก็เป็นสิ่งที่ชวนให้คะให้ทุกคน ลองเข้าโครงการนี้ถ้าเกิดมี ร้านค้าใดที่มีโครงการนี้ถ้าเราต้องการจะซื้อมือถือเครื่องใหม่ในช่วงนั้นเนี่ยเราก็ควรจะเข้าโครงการนี้นะคะ ในต่างประเทศเขาก็มี warehouse ในการจัดการขยะนะคะ มีชื่อว่า Go Walnut E-Waste Warehouse นะคะ เป็นโครงการที่จัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ใหญ่ที่สุดอยู่ที่เมืองนิวยอร์กนะคะ โกดังแห่งนี้เขาทำสองหน้าที่ด้วยกัน เป็นโครงการจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์ ที่ใหญ่ที่สุดของเมืองนิวยอร์กอันหนึ่ง และอันหนึ่งก็คือเป็นการให้คำปรึกษาและซ่อมของที่เอามาทิ้งนั่นเองนะคะ เรามาดูอันแรกที่เขามีหน้าที่ก่อน หน้าที่ในการจัดการขยะ เขาก็จะเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรนะคะ ได้รับเงินทุนสนับสนุนจากภาครัฐและก็ภาคเอกชน โดยเขามีบริการแบบไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะ สำหรับภาคครัวเรือน ธุรกิจขนาดเล็ก และองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรค่ะ ส่วนอีกหน้าที่หนึ่งนะคะ ก็คือการให้บริการ ให้คำปรึกษา และก็การซ่อมแซมของที่จะมาทิ้ง คือเป็นของที่เหมือนกับใช้งานไม่ได้ ก็มารับ แต่ว่าที่นี่เขาไม่รับซ่อมนะคะ เพียงแค่ให้คำปรึกษา เขาก็จะมี2ช่องทางด้วยกัน ช่องทางที่1คือ Reuse Store กับช่องทางที่2คือ Pop Library มาดูช่องทางแรกก่อนนะคะ ช่องทางแรกคือ Reuse Store ก็จะเป็นร้านขายของมือสองที่เกิดจากการซ่อมของที่คนนำมาทิ้งแล้วเนี่ยมาขายใหม่ในราคาที่ถูก ก็จะมีตั้งแต่ ซีดีหนัง ซีดีเพลง เกม คอมพิวเตอร์ ทีวี สเตอริโอ ไปถึงจอ iMac ส่วนช่องทางที่2นะคะ ก็คือ Pop Library อันนี้จะเป็น คล้ายๆกับ ตัวเช่าเป็นร้านให้เช่า เขาก็จะคัดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ไม่ว่าจะเป็นกล้องฟิล์ม กล้องถ่ายภาพยนตร์ ทีวี พิมพ์ดีด โทรศัพท์ โดยเปิดให้เช่าเพื่อไปถ่ายภาพยนตร์และรายการทีวี หรืออีกอันนึงนะคะ นอกจากการให้เช่าแล้วเนี่ย เขายังเป็นคล้ายๆกับพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อม ทำให้เห็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตั้งแต่รุ่นโบราณเลยนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาการจนกระทั่งเป็นดีไซน์สมัยปัจจุบันนี้ อันนี้เห็นว่า Pop Library เนี่ยจะมี2ส่วนก็คือส่วนที่เป็นการให้เช่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นของเก่าแต่ยังใช้งานได้เข้ามาซ่อมแล้วกับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นคล้ายๆกับพิพิธภัณฑ์ ให้เราโชว์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รุ่นโบราณจนถึงรุ่นปัจจุบันเลยค่ะนั่นคือการจัดการขยะของต่างประเทศนะคะเรามาดูการจัดการขยะในประเทศไทยเราบ้างที่เป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะในเมืองไทยของเราก็มีกฎหมายที่เกี่ยวกับการจัดการขยะนะคะแต่ก็อย่างที่บอกกฎหมายไทยมักจะไม่ค่อยบังคับใช้กันอย่างจริงจังนะคะทำให้เราเห็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์อยู่ในถังขยะถ่านไฟฉายที่เป็นสารเคมีไหลเยิ้มอยู่ในก้นถังขยะเหมือนกันนะคะตามครัวเรือนนอกจากนี้เรายังไม่เคยได้ยินนะคะเกี่ยวกับการนำเข้าขยะอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาสู่ประเทศไทยของเรา เนื่องจากว่าประเทศที่พัฒนาหลายประเทศเนี่ยกำลังส่งออกขยะอิเล็กทรอนิกส์ของตัวเองสู่ประเทศที่กำลังพัฒนา และประเทศเหล่านั้นยังไม่มีกฎหมายคุ้มครองสวัสดิภาพแรงงานที่ดีพอ ค่าใช้จ่ายในการรีไซเคิลที่ถูกกว่า ประเทศไทยก็เป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะที่เปิดรับขยะอิเล็กทรอนิกส์จากนานาชาติตามสนธิสัญญาบาเซล ว่าด้วยการนำเข้าขยะอิเล็กทรอนิกส์ได้แต่ต้องได้รับอนุญาตจากกระทรวงอุตสาหกรรมและมีการจัดการอย่างถูกต้องไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม แต่แน่นอนนะคะว่ายังมีอีกหลายบริษัทที่นำเข้าและมีวิธีการจัดการอย่างไม่ถูกกฎหมายเพียงแค่สกัดเอาแร่ที่มีมูลค่าตามต้องการแล้วกำจัดส่วนที่เหลือด้วยการฝังกลบ แค่นี้ก็ส่งผลให้สารพิษกระจายสู่สิ่งแวดล้อมนะคะก่อให้เกิดมลพิษในพื้นที่ใกล้เคียง กรมศุลกากรเองก็เคยเปิดเผยข้อมูลส่วนนี้นะคะเกี่ยวกับขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่มันทะลักเข้าสู่ไทยเพิ่มขึ้นหลังจากที่จีนประกาศห้ามนำเข้าขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เรามาดูข้อมูลในจีนกันนิดนึงนะคะว่า หลังจากที่จีนออกกฎหมายห้ามนำขยะมีพิษเข้าประเทศซึ่งมีผลในปี 2561 ทำให้ประเทศต้นทางเปลี่ยนมาส่งให้ประเทศที่มีใบอนุญาตนำเข้าแทน ซึ่งไทยก็คือหนึ่งในนั้นนะคะ แต่จำนวนโรงงานรีไซเคิลขยะอิเล็กทรอนิกส์ในประเทศไทยที่ได้มาตรฐานจริงๆมีเพียงแค่ 20 กว่าแห่งทั่วประเทศนะคะ และส่วนใหญ่ก็อยู่กระจุกในภาคกลาง แต่เนื่องด้วยมูลค่าที่การจัดการแปรรูปขยะอิเล็กทรอนิกส์ทำให้เกิดการลักลอบการนำเข้าขยะอันตรายเหล่านี้เป็นจำนวนมาก ปะปนมากับขยะพลาสติกที่บรรทุกมาเป็นคอนเทนเนอร์ซึ่งการสุ่มตรวจของเจ้าหน้าที่อาจจะไม่เพียงพอต่อการป้องกันขยะที่ถูกลักลอบเข้ามาในประเทศไทยนะคะ แล้วเราจะทำอะไรได้บ้างคะ ขยะอิเล็กทรอนิกส์ลดได้ถ้าเราช่วยกันนะคะ 1. คิดก่อนซื้อ ให้เราเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานนะคะ และเหมาะสมกับการใช้งาน เพื่ออายุการใช้งานที่คงทน 2. ใช้ให้คุ้ม ดูแลรักษาให้ดีตามคำแนะนำค่ะ 3. ซ่อมแซมเมื่อเสื่อมสภาพ แน่นอนนะคะว่าอุปกรณ์หลายๆอย่าง ราคาอาจจะไม่แพง การทิ้งแล้วซื้อใหม่ ก็จะง่ายกว่าการซ่อมแซมมากเลยค่ะ แต่นั่นจะเป็นการผลักภาระของขยะพิษให้กับโลกของเรานะคะ ทางที่ดีเราควรจะทำการศึกษาปัญหาเหล่านี้และหาวิธีซ่อมแซมจะดีกว่านะคะ ถ้าทุกคนสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ วิธีซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆ ก็หาได้ง่ายใน YouTube นะคะ เป็นการลดทั้งภาระค่าใช้จ่าย ภาระของโลกเราด้วยนะคะ 4. เลิกวิ่งตามเทคโนโลยี เพราะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ที่ออกรุ่นใหม่ๆมาเนี่ย เมื่อเราซื้อใหม่ของเก่ามันก็จะไร้คุณค่า และกลายเป็นขยะไปนะคะ 5. ส่งต่อประโยชน์ ก็คือขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่เราไม่ใช้แล้วพวกนี้เราสามารถบริจาค เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เก่าสภาพดีที่เราไม่ต้องการแล้วให้กับคนที่เขาต้องการได้นะคะ และข้อ 6 ข้อสุดท้าย ไม่ทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้รวมกับขยะมูลฝอยทั่วไปนะคะ เพราะขยะอันตรายเหล่านี้หากพวกไหลลงสู่พื้นดินและน้ำจะกลายเป็นสารพิษที่น่ากลัวมากเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ทุกอย่างเริ่มต้นที่มือของเรานะคะ และก่อนจะจบวันนี้เรามีข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆที่น่าสนใจและมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ โดยกระทรวงพาณิชย์ จับมือกับ Google จัดโครงการที่เรียกว่าสะพานดิจิตอลนำเทคโนโลยีดิจิตอลพัฒนาศักยภาพของ SME ค่ะ เป็นในรูปแบบของการเรียนออนไลน์นะคะ ซึ่งเขาจัดการให้ซึ่งเขาให้เรียนฟรีได้เลยค่ะ จะเรียนรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจเบื้องต้น เทคนิคการใช้เครื่องมือดิจิตอลเพื่อการค้า พร้อมกับลงมือปฏิบัติจริง มีทักษะและความรู้ใหม่ๆ ไปเพิ่มประสิทธิภาพ และพัฒนาให้เหมาะสมกับรูปแบบธุรกิจของเรานะคะ จนสามารถสร้างธุรกิจออนไลน์ด้วยตัวเองได้ เขาก็จะมีการเปิดทั้งหมด 3 หลักสูตรด้วยกันในการอบรมออนไลน์ครั้งนี้นะคะ หลักสูตรที่ 1 E-commerce Tag เป็นการให้ความรู้พื้นฐานกับผู้ประกอบการเกี่ยวกับการทำการค้า และการสร้างหน้าร้านบนระบบออนไลน์ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจ หลักสูตรที่ 2 นะคะ Digitizing Storefront Track เป็นการให้ความรู้เชิงลึกกับผู้ประกอบการเกี่ยวกับการบริหารจัดการร้านค้าบนระบบออนไลน์ ตั้งแต่การปักหมุดธุรกิจ การวิเคราะห์ข้อมูลธุรกิจ การใช้เครื่องมือต่างๆของ Google และในขณะเดียวกันผู้ประกอบธุรกิจก็สามารถใช้เครื่องมือ Google ในการประชาสัมพันธ์ร้านค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และหลักสูตรที่ 3 หลักสูตรสุดท้ายนะคะ NGO Track เป็นหลักสูตรสำหรับ NGO หรือ Non-Governmental Organization ก็คือองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรนั่นเองค่ะ มีส่วนช่วยเหลือ SME ให้สามารถใช้เครื่องมือต่างๆใน Google ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้เขาเปิดให้ทั้ง SME ทั้งองค์กรที่ไม่แสวงหากำไร และบุคคลทั่วไปนะคะ สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาคม 2563 จนถึง 18 กันยายน 2563 นี้นะคะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของเขานะคะ สะพานดิจิตอล .moc.go.th เราได้มีการวางลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ สามารถคลิกลิงก์ที่เราได้วางไว้ให้ได้เลยนะคะ และดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ยังไงก็เชิญชวนให้มาสมัครนะคะ ก่อนวันที่ 18 กันยายน 2563 นะคะ หวังว่าข่าวประชาสัมพันธ์ที่นำมาฝากในวันนี้จะมีประโยชน์บ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ